ร้านแรกเรามากินข้าวโอ้ร้านสวยจัง ไฟดีด้วย บริการนะคะเสิร์ฟให้นี่
ไก่กันตานะคะ
น่ากินมาก นี่เป็น
อันนี้จะเป็นสเต๊ะเลยนะ
สเต็ก
อันไหนเป็น signature ของที่นี่คะพี่
คะ
อันนี้หมึกทองมันก็สิ่งนะหมึกทอง
หมึกหมึกอะไรนะคะ หมึกท้องอันนี้อันนี้อะไรนะอะไรนะ
เอ่อปลาจาระเม็ด
น่ากินมาก
แกงตุมี
จอแลกุ้งค่ะ
อันนี้เป็นไก่กันตา
ทุกคนมาดูอันนี้ ว้าว มันเหมือนแบบ มันเหมือนเป็นน้ำแกงธรรมดานะ แต่พอซด อืม ดีมาก
น้ำพริกสยามกุ้งปะ
ไม่รู้คืออะไร อืม อืม ข้าวกินกับข้าวใช่ไหมโหอันนี้อร่อยจริงนะ
นัวอะไรวะพี่
นี่คือไก่
มันคือเป็ด
เหรอ
อืมเป็ดต้มเผือก
อร่อยมากนี่น่าอ๋อมันนัวเผือกว้าว อันนี้เมนูใหม่ไม่เคยกินเลย ปลาหมึกฮ้องไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง อืม อืมอร่อยอ่ะอืมปลาหมึกแบบ ไม่เหนียวกลิ่นเครื่องแบบหืมมันกับพริกข้าวสวยร้อนอร่อยมากคน
happy มาก
อันนี้ไก่อะไรนะไม่รู้เนาะไก่อะไรไม่รู้อะ
เป็นภาษาจีนภาษาจีนหรือภาษาใต้หลังๆก็ไม่รู้
แต่ว่าแบบ อืม เครื่องมันสุด เราเอาน่องเลย มันมีน่องไก่อ่ะไก่ตะไคร้กันตา โอเค ทุกคนมันมีน่อง มีส่วนสะโพกมั้ง นี่ เราเอาน่องเลยแล้วกันหุยเนื้อมันเหมือนแบบมันตุ๋นมาแล้วอะโอ้ดูดิ
รับค่ะ
ปึ๊บ เข้ามาดูเครื่องเครื่องแกงดิโอ้ว่าไปชาตินี่ อืม
เต็มสิบไหม
ดูสมุนไพรไปอืมดีเนื้อแบบละลายในปากเอาไหมละลายในปากมากออกนี่เนื้อละลายในปาก อืม ไม่เผ็ดนะ ตอนแรกนึกว่าจะเผ็ดไม่เผ็ด ดี อีกหนึ่งเมนูโอ้โหนี่น่ากินมาก คนดูดิ นี่คืออุ้ย หก น่าจะเป็นน้ำพริกอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ลอง อ่ะเหลือง ว้าวมีตะไคร้มีกุ้งมีตะไคร้มีกุ้ง ไป แล้วก็มีผักผักใช้มือหยิบแล้วกันเนาะ กินก่อนแล้วค่อยกินผักนี่ นี่ทุกคน อืมอืมดี ลองนะ บอกรสชาติไม่ถูกอ่ะ แต่มันอร่อย อืม ดี อืม คือหมูสะเต๊ะ อืมกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมาก
ที่สุดที่สุด
นะ อืม
อืม
หอม คือแปลกๆร้านเนี้ยมันมีความนัวแต่ไม่ใช่นัวผงชูรสนะมันมีความเข้มข้นแล้วแบบ มันมีความนัวๆเหมือนต้มเมื่อกี้ต้ม ซุปเมื่อกี้
ปลาจาระเม็ดแพงไปต่างหาก
อืม
ไม่รู้อ่ะลองลองดูไหม
ดีอ่ะ
เดี๋ยวฉันลองก่อน
อันนี้ไม่รู้กินกับอะไรนะแต่ว่ากินแบบเปล่า
พี่ทูนถ้าเขาบอกว่าเป็นของเด็ดร้านเขาก็คือต้องต้องได้แล้วป่ะ
ๆอันนี้คือ signature ของร้าน ปลาจาระเม็ด อะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่าปลาตัวใหญ่มาก ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นแบบเครื่องปรุงเครื่องแกงพริกเพิก
แล้วอาหารคือคนกรุงเทพทานได้หมดเลย
ไม่เผ็ดมากโอ้ my god นี่นะ วางนี่นะ โอ้เครื่องแกง นี่ มันก็ใหญ่เพราะมากอ่ะมันจานใหญ่ชิม แต่อร่อยทุกอย่างจริงๆทุกคนค่ะมาลอง signature ของร้านเขา อืม เครื่องแกงเข้มข้นและ คือดอกสีแดงๆดอกอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ย มันมีความเปรี้ยวๆ มันมีความเปรี้ยวตัดตัดความแบบกะทิอ่ะ อร่อย
ถูกปากฉันมากเลยอ่ะ
ต้องสั่งมาอันเนี้ยเมนูนี้อร่อยจริง ไม่เคยกินมาก่อนเลย แล้วไก่สมุนไพรคือละลายในปากอ่ะ เลิศ ถ้าเข้าครัวได้นะ
พี่บูม สุดมาก
ถ้าเข้าครัวได้อยากเข้าไปทำอยากไปดูเมนูไก่เพราะชอบกินไก่
ต้องอธิบายอาหารบนโต๊ะวันนี้ที่เรานำมาเสิร์ฟนะครับ ว่าเราเสิร์ฟอะไรให้พี่ๆบ้าง และมี signature ยังไง อาหารของกันตราวันนี้พี่เชิญครับ
ค่ะ วันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
จานใหม่ อันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบมันคล้ายๆผัดกะเพรานะ แล้วก็มีกระเจี๊ยบ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไง มามาลุ้นว่ามันจะเป็นกระเจี๊ยบ เอ้ยมันจะเป็นกะเพราหรือเปล่า
อารมณ์คั่วกลิ้ง
อ๋อก็มีความเหนียวๆนิดนึง
คั่วกลิ้ง
ลองดู
อร่อยมาก
เราจะกินก่อน ค่อยกินข้าว ครบนะคะ
อันนี้ signature อร่อยนะ
อืม ใช่เหมือนคั่วกลิ้งแต่ว่ามีความเหนียวเหนียวของกระเจี๊ยบหน่อย แต่ว่าไม่เผ็ดนะ ไม่เผ็ด ทุกคนสเต็กอันเนี้ยเหลือไม้เดียวแล้วก็มันอร่อยจริง ต้องลองนะอันเนี้ยอร่อยจริง ก็เลยขอเพื่อนๆในโต๊ะว่าฉันขอแล้วกันนะ อืม
อันนี้หอยเป๋าฮื้อใช่ปะ
มันหอม กินโดยที่ไม่ต้องแบบใส่น้ำสเต็กอะพอเรากินอาหารเสร็จ เขาก็จะมีของหวาน แต่ก่อนที่เราจะกินของหวาน เขาก็จะมีชาให้ นี่ให้กินอืมหอมมากไม่ชอบหอม มันออกแนวดอกไม้แล้วก็มีกลิ่นน้ำผึ้งนิดๆอืมล้างคอ
ก็จะมีเกี๊ยวโค้ยนะคะ ที่ top ด้วยหอยเชลล์นะคะ แล้วก็หางเสือต้มนะคะ ด้านในจะเป็นไส้หมูที่เป็นผงกะหรี่อะค่ะ แล้วก็มีซาลาเปานะคะ ไส้หมู แล้วก็จะมีกระทงทองนะคะ อันนี้ต้องตัดหยอดนะคะ ใช่ ค่ะ แล้วก็มีขนมผักกาดแล้วก็มีซาลาเปานะคะลองทานดูนะคะ ทานคู่กับชาค่ะ
ก่อนเพื่อนเลยสีชมพูอ่า วิธีกินแต่ละคนไม่เหมือนกัน อ่ะ หนูค่ะ หนูจะหยิบอันไหนก่อนอะไรน้องปิ่น
กินอันนี้แล้วกัน
กินใบไม้กินไม่ได้ โอ้ไม่ใบไม้ใบตอง
งั้นกิน อันนี้แล้วกัน
อ่า อ่า กิน เขาให้ราดหรือเปล่าคะแต่พี่จะลองชิม อันนี้
คืออะไรล่ะ
มือจับแล้วกัน ได้ไหมอ่ะ
อืม
เฮ้ยมันเป็นนิ่มๆอ่ะ โอ้ my my god มันเป็นนิ่มๆมันเป็นอย่างนี้ อืม มันคือคล้ายแบบว่าไส้หมูแดงอ่ะ แล้วก็อันนี้มันเป็นแบบแผ่นแป้งนิ่มๆ ไม่รู้เรียกขนมอะไร แต่มันเหมือนไม่ใช่ขนมอ่ะ มันเหมือนเป็นแบบ กินแล้วนะต้องกินชาจริงด้วย ของมันเข้ากัน มันเข้ากัน
อันนี้คืออะไร
นี้ลองไม่รู้มันคืออะไรนะอ๋อ ตอนแรกไม่ไม่คิดว่าเป็นไอติมนะแต่ว่าไอติมชิมก่อนชิมก่อน ชิมก่อนชิมก่อน แล้วมันก็มีมันก็มีเปลวทองคำเปลว กะทิไหมมาลุ้นกันว่ากะทิหรือเปล่า อืม มันคือไอติมที่ มีเนื้อมะพร้าว
ถ่ายรูปไว้บ้างอ่ะ มีไหมถ่ายแต่วิดีโอ
เนี่ย
ใช่อ๋อ
อืมมันคือข้าวเหนียว
ถ่ายวิดีโอลืม
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแบบข้าวเขียวใบเตยใบเตย อันดี อันดีนะกินอย่างนี้ เราจะลองแบบเอาไอติม มาใส่กับข้าวเหนียวนะ อย่างนี้
ไว้ในกลุ่มก็ได้ ขอบคุณนะคะ ได้
ปั๊บเนี่ย อืม อร่อย ไอติมอร่อยมาก ไอติมอร่อยมากไม่เคยไอติมอันนี้มาก่อนเลย คนอร่อยไม่อร่อยเราขออีกนิดนึงอ่ะ อร่อยจริง อร่อยมากนะคะร้านกันตาเนาะ เราต้องมาลองซึ่งเราอ่ะจะชินกับร้านตู้กับข้าวแต่วันนี้ร้านกันตาเป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบ มาแล้ว